สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายนนะ วันนี้เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะคะ ราคาทองคำยังอยู่ในกรอบของ Time Frame Daily ระหว่าง Resistance ที่ หนึ่งเจ็ดห้าแปดจุดห้าแปด นะ กับ Support ข้างล่างคือ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ ซึ่งกรอบนี้กว้างมากเลย เมื่อวานก็ลงไปยังไม่ถึงขึ้นกรอบก็ชืบขึ้นมาใหม่อีกทีนึง แต่ว่าก็ยังอยู่ใต้รั้วอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานราคาทองคำนะคะ ถูกกระชากขึ้นโดยข่าวตัวเลข ซี พี ไอ นะคะ แล้วก็ตัวของ bond yield นั้นเมื่อวาน bond yield สิบ ปีปรับตัวลงแรงมาก ทำให้ราคาทองคำดันขึ้นได้สูงมากนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้จะปีนขึ้นไปเหนือรั้วได้ไหม หรือว่าอาจจะลงไปก่อนหรือยังไง คือแบบจะพ้นกรอบนี้ไหมประมาณนี้ เดี๋ยวไปเช็คกันนะจ๊ะ เทรนด์ของ Daily นั้นยังเป็นขาลงอยู่นะคะ แล้วก็ตัว ซี ซี ไอ ต่างจากเมื่อวาน เพราะว่าวันนี้มี Direction ชี้ขึ้นนะคะ เยอะมากเลย เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานคือแรงซื้อมันเข้ากระทันหันนะมันจะพุ่งขึ้นมาขนาดนี้แหละนะจ๊ะ แล้วก็ถามว่าล่าสุดมันเป็นยังไง คือมันกำลังจะตัดเลเวลร้อย แปลว่ามันเริ่มมีมาเยอะกว่าแรงขายนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วคือยังไม่เต็มนะคะ แล้วก็แรงขายก็ไม่มีนะ สรุปรวมๆเลยนะคะ ที่ Time Frame Daily แรงซื้อกับแรงขายนี้พอๆกันเลยนะคะ น้อยทั้งคู่ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวไปเช็คที่ Time Frame เอส สี่ นะ เอ่อ Time Frame สี่ ชั่วโมง เมื่อวานขึ้นไปทะลุ resistance ที่เรามองไว้เมื่อวานคือแถว หนึ่งเจ็ดสี่ห้า คือ resistance นี้นะ เมื่อวานแล้วก็ทะลุขึ้นไปแหลม ล่าสุดสร้างแนว resistance ใหม่นะคะ ที่ หนึ่งเจ็ดสี่เก้าจุดสองเก้า นะ แล้วก็ เอ่อ เริ่มมีสัญญาณของตัว red dot มาแล้วนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าราคาจะเริ่มถูกชะลอในการขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือแล้วก็ถ้าแรงขายเข้าก็คือมีโอกาสที่จะกดราคาลงได้ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าไปเช็คสัญญาณของแรงซื้อแรงขายก่อนว่ามีไหม แปลว่าเฮ้ยจะผ่านแนวนี้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าดูตัวของเทรนด์นะคะ ยังเป็นขาขึ้นอยู่สัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ ตอนนี้บ่งชี้ว่าแรงขายนั้นหมดนะคะ แล้วก็แรงซื้อนั้นก่อตัวมาน้อยๆนะคะ แต่ยังไม่เต็มนะคะ คือกำลังแบบชิงดีชิงเด่นกันอยู่ระหว่างแรงซื้อกับแรงขายว่าใครจะมาได้เต็ม แต่ตอนนี้คือที่ Time Frame เอส สี่ แรงซื้อยังมีเยอะกว่าแรงขายนะคะ Direction เขาก็ดูจะชี้ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคีย์ของ Time Frame สี่ ชั่วโมงคือต้องดูว่าแรงซื้อที่ก่อตัวมาที่แบบใกล้จะเต็มเนี่ย เขาจะทำสำเร็จไหม ถ้าเขาทำสำเร็จเขาก็มีโอกาสขึ้นไป ยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดสี่เก้าจุดสองเก้า แล้วขึ้นเลเวลถัดไปของ resistance ได้นะคะที่ หนึ่งเจ็ดห้าแปดจุดห้าหก นะคะ แล้วถ้าแรงซื้อมาต่ออีกได้เนี่ย ก็มีระยะของเอ่อระยะสวิงด้านบนขึ้นไปอีกนะ วันนี้ indicator วัดให้ ระยะสวิงด้านบนสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามจุดสองสอง นะคะ แต่ถ้าเราเห็นสัญญาณของ Red Dot นะเริ่มมาตั้งแต่ Time Frame Daily กับ Time Frame เอช สี่ แล้ว ก็จะเริ่มระมัดระวังในการเล่นฝั่ง buy แล้วนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้จุดนี้เป็นจุดวัดใจใหม่ของคุณคือ หนึ่งเจ็ดสี่เก้าจุดสองเก้า นั่นเองนะคะ เพราะว่าแรงขายก็ยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสของมันก็คืออาจจะอยาก test แนว resistance สำคัญอยู่หลายทีแล้วก็ถ้าขึ้นไม่ไหวก็มีโอกาสที่จะ sideway แล้วก็มันจะกดดันราคาลงได้ตามสัญญาณกดดัน red dot หรือเปล่านั้น ต้องตามดูแรงขายด้วยนะคะว่าจะเข้ามาแทนแรงซื้อที่กำลังก่อตัวมาได้หรือเปล่า ในแท่งสี่ชั่วโมงถัดถัดไป โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้คือกำลัง sideway ปริ่มๆอยู่ที่ขอบชายแดน resistance ด้านบนคือที่ หนึ่งเจ็ดสี่เก้าจุดสองเก้า เนาะ กรอบของ time frame สี่ชั่วโมงวันนี้ขยายใหญ่ขึ้นนะ กรอบด้านบนคือ หนึ่งเจ็ดสี่เก้าจุดสองเก้า นะ กรอบด้านล่างคือ หนึ่งเจ็ดสองสามจุดแปดห้า นะคะ เมื่อวานก็ลงไปติดอยู่ตรงนั้น แล้วก็ข่าวก็กระชากพี่เขาขึ้นมาแท่งเดียวนี้แบบว่า โอ้โห เลยทีเดียว ประมาณนั้น โอเค ไปเช็ค time frame ย่อยกว่านี้ดีกว่าว่ามีโอกาสที่จะไม่ผ่าน resistance นี้แล้วดันลงมาให้วิ่งอยู่ในกรอบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าดันลงมาได้จริงเนี่ยมีแนว support สำคัญอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันที่ time frame เอช หนึ่ง นะ เอ่อ ที่ time frame เอช หนึ่ง เทรนก็เปลี่ยนมาเป็นขาขึ้นกระทันหันแล้วเนาะ แล้วก็ถ้าดูเทรน จี ซี ไอ ตอนนี้คือแรงซื้อก็ไม่มีแรงขายก็ไม่มี เพราะฉะนั้นราคามันเริ่ม sideway นะคะ และกรอบ sideway ของมันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ระหว่าง support ที่ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์จุดหกห้า นะคะ กับ resistance ย่อยนะ ตอนนี้เริ่มสร้าง สอง เส้นซ้อนกันแล้วนะคะ resistance ย่อยอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่แปดจุดหกแปด นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้ก็ข้างบนก็มีสัญญาณ red มาแล้วนะคะ คือมีสัญญาณกดดัน แต่ว่าแหล่งขายไม่มี ฉันก็ไม่ลงนั่นเอง ฉันจะขอ sideway อยู่แถวนี้ประมาณนั้น แต่ถ้าเราดู overbought oversold ตอนนี้มันสีเหลือง balance กันสองฝั่งแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ข้างบนมันเป็นสีขาว แสดงว่าถ้ามันขึ้นไม่ไหวอ่ะ มันมีโอกาสที่จะลงไปสร้าง balance ฝั่งขาลงได้อยู่นั่นเองนะจ๊ะ อ่า มาดู สามสิบ สามสิบ นั้นคล้ายๆกันเลยค่ะที่ time frame เอช หนึ่ง เมื่อกี้นะคะ แต่ว่าระดับ over ของเขานั้นอยู่ในระดับกลางๆนะคะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจของคุณตรงนี้สำคัญเลย หนึ่งเจ็ดสี่เก้าจุดสองเก้า เนี่ยนะ ว่าจะยืนแท่งได้หรือเปล่า ยืนแท่งได้ก็ไป test ข้างบนได้ ถ้ายืนไม่ได้ก็กดลงมา support แรกที่เจอคือ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์จุดหกห้า ถ้าทะลุ support นี้ลงมาได้นะคะ เลเวลถัดมาของ support จะอยู่แถวนี้นะจ๊ะ เลเวลแรกคือ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด แล้วก็ลงมาถัดลงมาอีกคือ หนึ่งเจ็ดสองสามจุดห้าแปด ซึ่งเป็นกรอบของ time frame สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะจ๊ะ มาดู สิบห้า สิบห้า ก็ ตอนนี้ก็เหมือนกันเลยกับสถานการณ์ที่ เอ่อ เอ็ม สามสิบ กับ เอช หนึ่ง นะคะ ก็คือราคากำลังบีบอยู่ในกรอบ sideway นะคะ อยู่ในกรอบของ เอช หนึ่ง นั่นเองนะคะ แต่ที่ เอ็ม สิบห้า นั้นมีสัญญาณ over แล้วนั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ไปตามดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะ ว่าแท่งถัดไปอีก สามสิบ กว่านาทีเนี่ย แท่งถัดไปเนี่ย แรงซื้อที่ก่อมาใกล้เต็มเนี่ย เขาทำสำเร็จไหม ถ้าไม่สำเร็จก็มีโอกาสที่จะ sideway เล่นสักพักหนึ่ง แล้วถ้าแรงขายฟื้น ก็อาจจะย่อลงมาวิ่งอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงนี้ได้ก่อนนั่นเองนะคะ แต่ถ้าแรงขายไม่ฟื้นล่ะ ไม่ฟื้นทั้งแรงซื้อแรงขายเลย ก็จะ sideway อยู่ในกรอบของ เอช หนึ่ง ที่เราเห็นเมื่อกี้นั่นเองนะจ๊ะ โอเค น่าจะเห็นภาพแหละ มาดูแนวสวิงด้านล่างนะคะ วันนี้ indicator วัดให้ที่โหต่ำลงไปกว่าเดิมอีก ถ้าคุณลงได้ก็ไกลอยู่นะจ๊ะ คือ หนึ่งหกเก้าแปดจุดสามเจ็ด นะ ถัดจาก หนึ่งเจ็ดสองสามจุดห้าแปด จริงๆก็มี support สำคัญอยู่ตรงนี้นะคะ คือแถว หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า แต่ระยะสวิงด้านล่างสุดคือ หนึ่งหกเก้าแปดจุดศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ตามดูราคาตามเงื่อนไขที่เราบอกเมื่อกี้ แล้วก็อย่าลืมระมัดระวังข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อมันก็มีผลเอฟเฟกต์ได้ โดยเฉพาะตัวเลขของ bond yield สิบ ปีนะจ๊ะ เมื่อวานลงไปแรงมากเลยเห็นไหม แล้ววันนี้ก็rebound ขึ้นมานิดหน่อยนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้า bond yield มันลงแรงๆเนี่ยแสดงว่าดอลลาร์มันอ่อนนะจ๊ะทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ